ซึ่งแง่ต้นแง่แรกที่ต้องรีบตรวจรู้ตนก่อนอื่นนี้ ก็คือยึดตัวยึดตน หรือหลงตัวถือตนนั่นเอง ต้องรู้ตัวและปลดกิเลสตัณหานี้ให้ได้ก่อนจริงๆ เพราะมันเป็นตัณหาหยาบ เป็นตัณหาร้ายแรง จึงจะต้องรู้ตนรู้ตัวให้ได้อย่างจำเป็นแท้ๆก่อนเรื่องอื่นให้ได้จริงๆ มิฉะนั้นจะไม่ได้เกิดรู้หรือเกิดวิชา หน้า 7 เกิดญาณทัศนวิเศษ ไปยานใหญ่อะไรได้เลย จะคงเป็นคนเก่าเท่าเดิม ถ้าฉลาดก็จะฉลาดอยู่เท่าเก่าเท่าเดิม ถ้าโง่ก็จะโง่อยู่อย่างเก่า แถมจะพานมีกิเลสยึดตัวยึดตนนั่นแหละ เพิ่มเข้าไปในเง่าจิต เป็นตัวเง่าแท้ยิ่งยิ่ง จะไม่ได้รู้อะไรอีกเลย ภวตัณหาแง่แรกที่ว่านี้ก็เช่น ผู้เอาแต่ใจตน ผู้ยึดใจของตนจริงจัง ผู้ยึดแต่ความรู้ความเห็นของตน ซึ่งอาจจะผิดหรือไม่ใช่ความดิบความดีอะไรเลย ก็มีได้ด้วยซ้ำ เรียกว่าคนหลงตนขั้นหนัก เป็นผู้ถือตัวถือตนเป็นใหญ่ อัตตนิยม คนผู้นี้ก็จะเป็นคนขี้โกรธ หรือมีโทสะแรง มีความโกรธง่าย เพราะขี้มักจะโลภให้ได้ตามใจตน ขี้มักยึดศักดิ์ ยึดสี มีความหลงว่าฉันก็หนึ่งเหมือนกันนั่นเอง หรือถ้าโกรธไม่มาก ก็จะมีปฏิฆะ มีมานะแรงร้ายน่าดู ที่แท้ก็เพราะตนผู้นี้ยึดตัวยึดตนแรงไป ยึดอะไรต่ออะไรเป็นของตนจัดไป โดยเฉพาะยึดความรู้ความเห็น ยึดภูมิปัญญาในวงเล็บถือหัว จึงเป็นคนขี้โกรธ ขี้ยึดฮึดฮัด และไม่สบายใจได้ง่ายๆ อันก็คือทุกข์ ผู้ไม่รู้ อวิชชา ปล่อยให้มันเป็น มันก็เป็นทุกข์กันอยู่อย่างนี้แหละ สวยที่สุดก็คือ ผู้ยึดในความดีของตน ความเก่งของตน ความถูกต้องของตนว่าตนถูกแล้วแน่ๆอยู่อย่างมั่นคง และถูกจริงถึงจริงเสียด้วยสิ ยึดความเห็นของตนอย่างปักมั่น ในวงเล็บทิฏฐุปาทาน โดยไม่ยอมอนุโลมปฏิโลมใดๆเลย ในวงเล็บไม่มีสัจจานุโลมญาณ แล้วตนก็ฮึดฮัด อึดอัด ฟัดเหวี่ยงอยู่ในตนนั่นเอง อันคือไม่พ้นทุกข์เป็นที่สุดได้ ทั้งๆที่ได้ดีแล้ว ก็ไม่น่าจะซวยให้มันทุกข์ เพราะโง่ฮึดฮัดฟัดเหวี่ยงทำไม และหยาบๆลงมาคือ ยึดในสวรรค์ ที่ภาษาไทยๆเรียกว่า บุญ ยึดในสุขตัวนี้รู้ยากมาก ทั้งๆที่หยาบๆยึดในภูมิรู้ วิชาการที่ยังไม่ได้พิสูจน์ อันคือจิตนิยามเป็นเพียงบัญญัติ และเพียงความนึกคิดเข้าใจอยู่ชั้นหนึ่งเท่านั้น ที่คนเข้าหลงกันนักหนา เป็นการยึดมั่นจนเป็นตัวเป็นตนมากไป และถึงแม้จะไม่โกรธไม่ฮึดฮัดก็ตามบางคนอาจจะไม่ยึดแรงจนโกรธอาจจะเพียงไม่ชอบใจอยู่น้อยๆก็ได้หรือจะไม่มีเลยเฉยๆปกติจิตว่างๆเลยก็ได้ แต่ก็ยังยึดความเห็นของตนอย่างไม่ยอมคิดตามเห็นตามความรู้ใหม่หรือความถูกต้องใหม่ใดๆได้อีกเลย ก็คือคนฉลาดเก่าที่โง่ใหม่ดักดานไป หน้า8ดังกล่าวมาแล้วนี้ล้วนเป็นสักกายแท้ๆที่หยาบละเอียดลงมาตามลำดับอันควรคำนึงเพราะมันเกี่ยวด้วยตนในวงเล็บอัตตาเบื้องต้นในตัวของตนเป็นสักกายะจริงๆอันเนื่องกับตัวตนของตนโดยตรงโดยใกล้ต้องทำทิฏฐิให้แทงตลอดคือทำความเข้าใจให้ได้อย่างถ่องแท้หรือต้องรู้อย่างเก่งอย่างรู้สึกตัวยอมรับในตนจริงๆแท้ๆดังกล่าวแล้วให้ได้นั่นเอง จึงจะเป็นสัมมาหรือเรียกว่าเกิดญาณสัมมาทิฏฐิแท้ๆในเรื่องของความพ้นสักกายทิฏฐิเปราะแรกสุด ข้อต้นต้องรู้ตนในประเด็นที่ว่านี้ให้ดีเข้าใจตนให้ได้ถ้ารู้ไม่ได้ยังยึดตัวยึดตนสักกายะยังใหญ่ยังเบ้งยังไม่ยอมลดราวาศอกกันแน่ๆจริงๆ ผู้นี้ก็ปิดความเป็นอริยะหรือปิดความเป็นอรหะให้ตนจริงๆแต่ถ้าผู้ใดรู้สึกตัวปรับตนลดยึดลดถือได้จริงก็มีโอกาสจะเป็นอริยะหรืออรหะได้ ดังนั้นผู้ละลดได้จริงแล้วหรือผู้รู้แล้วว่าตนมีความไม่ดีในแง่ที่กล่าวนี้ไม่มากนักก็ให้เริ่มตรวจกามตัณหาต่อไปคือความยังอยากยังต้องการจะให้ตนได้เสพได้มีได้เป็น และเอามาสนุกมาอร่อยในทวารทั้งห้าซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นรูปเป็นความประชุมที่ประกอบไปด้วยอะไรต่ออะไรอันเห็นได้ชัดง่ายจริงๆในวงเล็บสักกาย เป็นเรื่องหยาบๆต่ำๆตื้นๆง่ายๆที่จะเข้าใจได้ของตนนั่นเองยิ่งเป็นเรื่องอบายมุขยิ่งต่ำสุดหยาบที่สุด เมื่อรู้ในกามคุณห้าแง่ใดมุมใดของตนที่ตนยังติดจัดได้อีกและถูกฐานะก็เป็นโสดาปัตติมรรคเข้าไปอีกเท่านั้นเท่านั้น การรู้ในขั้นต้นที่เป็นภวตัณหาดังกล่าวมาแล้วอันยึดมั่นรูปตัวตนทางทวารใจนั้นก็ดีซึ่งก็คือกายในกายที่จะต้องรู้เห็นให้ชัดๆสัมผัสมันให้ง่ายเหมือนของใหญ่ๆ และการรู้เข้ามาหาทวารห้าของตนอันเป็นกามตัณหานั้นก็ดีก็ล้วนเป็นกายชัดๆกายใหญ่ๆที่ยังเรียกว่าสักกาย หน้า9ต้องทำสักกายทิฏฐิให้แจ้งทำวิชาขั้นที่หนึ่งให้ถึงทำญาณทัศนวิเศษขั้นแรกให้เกิดทำวิมุตติประถมหนึ่งให้สำเร็จเทิน ผู้รู้ได้จริง จับตัวตนของกิเลส ตัณหา อุปาทานของตนได้จริงๆตามที่กล่าวนี้แหละ เรียกว่าคนฉลาดแท้ หรืออริยะ รู้อย่างถึงจุดเข้าใจ เห็นจริง สัมผัสอยู่ถูกจุดแล้ว ตรวจสอบในตน ตรวจกายจนพ้นสงสัย พ้นวิจิกิจฉาจริงๆ อันจะมีตั้งแต่สักกาย คือตั้งแต่รูปหยาบๆที่เป็นจิตเป็นปัญญาเก่าๆเดิมๆ ที่เรายึดมันแน่นดังอธิบายมาแล้ว และวัตถุใหญ่ๆ เรื่องใหญ่ๆ หยาบๆ ซึ่งเรายึดเอา เราสั่งสมแล้วซ่องเสพเป็นรสโลกียสุข จะให้มีที่เรา ให้เกิดที่เรา จึงเรียกว่ายึดถือเป็นเรา เป็นของเราไปโน่นเลย ตรวจระวังดูตัวเองทุกเมื่อที่กระทบสัมผัสรับรู้อะไร แล้วเอามาเสพให้เวทนามันเป็นสุขหรือสมใจ สมที่ตนมั่นหมาย เช่นได้เล่นไพ่สมใจ โลกอบาย ได้รับเงิน ได้รับยศสมใจ ไปยานใหญ่ โลกธรรมแปด ได้กินอาหารอร่อยสมใจ โลกกาม ได้นึกคิดสิ่งที่รักที่หวังสมใจ หรือได้ภาพในจิต ได้อารมณ์สมใจ โลกอัตตาเป็นต้น แล้วก็ยึดหลงเอาสุขเวทนา หรือที่ตนได้สมหมายสมใจนั้น เป็นตน เป็นตัวเรา เป็นเป้าสุดท้ายแห่งความมีรสยอดและติดใจอยู่ ก็ขอให้ตรวจสอบให้รู้ทันในเวทนา ขอซ้ำซากย้ำยืนยันอีกครั้งหนึ่งเถิดว่า รู้ให้รอบ รู้ให้จริงในจิตของเรา ว่าเราหลงอะไร ยึดอะไรกันจนหัวปักหัวปั๊มกันนัก ตรวจจิตเก่าจิตเดิมของเรา อ่านให้รู้ว่าเราหลงว่าตนดี ตนเก่ง ยึดมั่นกับความนึกคิดก็ดี ความเห็นก็ดี ความเชื่อมั่นต่างๆก็ดี ความหยิ่งผยองในตนก็ดี ความเพ่งโทษผู้อื่นก็ดี รู้ให้ชัด ให้ถูกตัวจิต อันไม่มีตัวนั่นเอง มันจึงรู้ยากให้ได้ว่าเราเกิดทุกขเวทนา ก็เพราะมัน หรือแม้เป็นสุขเวทนาอยู่ก็เพราะมัน ผู้จับกายในวงเล็บอันหมายถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องและประชุมร่วมกันอยู่เป็นหมู่เป็นรูปชัด จับเวทนา จับจิตของตนเองได้จริงแท้ถูกสภาพขณะใด และรู้ความชั่ว ความบกพร่องที่จะต้องแก้ไขของตนอยู่แน่ๆ ในวงเล็บ นี่คือธรรมอันเป็นการรู้กุศลธรรม หรืออกุศลธรรมจริงๆ หน้า10 ก็เป็นผู้รู้ที่เป็นอริยะแท้ในขณะนั้นนั่นเทียว เพราะเป็นผู้รู้กาย เวทนา จิต และเข้าถึง หรืออย่างสัมผัสสภาวะธรรมในธรรมทีเดียว กล่าวคือมีรูป ธรรม อันหมายถึงสภาพสิ่งที่ถูกรู้นั้นมีอยู่แท้ๆ แม้แต่จิตในจิต และมีนาม ธรรม อันหมายถึงปัญญาแท้ๆ หรือสิ่งที่กำลังทำหน้าที่รู้ สิ่งที่ทำหน้าที่ได้รู้ได้เห็นแท้ ได้สัมผัสแท้อยู่จริงๆ แม้แต่จิตกำลังรู้จิต เห็นจิตของเราเอง ไม่ใช่แต่เพียงเข้าใจเข้าใจเท่านั้น เรียกอีกศัพท์หนึ่งว่า มีสภาวะวิตกวิจารอยู่ในผู้นั้นแท้ๆแล้ว เป็นผู้กำลังทำกิจอยู่กับจิตสังขารของตนอย่างมีผล ผู้มีสัมมาสมาธิแท้ และมีฌานจริงๆของพระอริยะ คืออย่างนี้อย่างนี้ ดังนั้น แม้ผู้นั้นจะทำได้แค่เป็นผู้ทราบชัดจริงๆ ปฏิสังเวทีอยู่แค่นั้นก็ดี หรือจะทำได้เก่งกว่านั้น เป็นผู้ทำให้สงบระงับลงได้ ปัสสัมภยะไปอีกก็ดี หรือจะเป็นผู้ทำตนให้เบิกบานสบายยิ่งอยู่ อภิปโมทยะก็ดี หรือจะทำได้เก่งถึงขั้นอื่นๆขึ้นไปอีก เช่น ฝึกจนทำได้แข็งแกร่งมั่นคงตั้งอยู่ในสภาพนั้นได้นาน สมาทหะ หรือทำจนสภาพที่ปล่อยอยู่ สภาพที่ตนเข้าใจแท้ได้ถึงลักษณะ การหลุดอยู่ การพ้นอยู่นั้น ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อยู่ทีเดียว แล้วก็ทำให้จิตของตนอยู่ของตนอยู่ วิโมจยะ หรือจะมีความสามารถยิ่งยิ่งขึ้นกว่านี้ ไปจนถึงที่สุด ถึงขั้นนิโรธานุปัสสี และปฏินิสักคานุปัสสีก็ดี นี่ก็คือบทบาทของอานาปานสติที่เป็นจริงมีจริงนั่นเอง มิใช่แค่รู้ภาษา แค่ทฤษฎี และหรือมีแต่แบบวิธีประกอบ แล้วก็เคร่ง ก็ปล้ำกันอยู่แต่กับภาษา กับทฤษฎี กับแบบกับวิธีการกัน เป็นเพียงศีลพตปรามาสอยู่เท่านั้นไม่ แต่ต้องอย่างสัมผัสจิต อ่านจิต รู้จิตของตนได้จริงๆ แม้จะยังปรับเปลี่ยนไม่เก่ง จะยังทำไม่ได้สูง ไม่ได้สะอาดเท่าตามที่ไล่เรียงมานี้ก็ตาม ก็นับว่าเป็นอริยบุคคล หรือโสดาบันได้แล้ว ตามขั้นตามที่ผู้นั้นๆได้จริงเป็นจริงมีจริง ใครเห็นบทบาทของสติปัฏฐานกับบทบาทของอานาปานสติอยู่ในนั้นได้บ้างเอ่ย หน้า 11 ผู้จะได้ชื่อว่าเป็นอริยบุคคลแท้ จะต้องมีความเห็นถูกตรงอย่างแท้จริง รู้ชัดในจิต เจตสิก รูปของตนถูกตัวจริงๆ ดังที่ได้อธิบายเป็นตัวอย่างมาแล้วนี้ เป็นสัมมาทิฏฐิอันเป็นองค์ที่หนึ่ง หรือข้อต้นสุด สำคัญสุดก่อนอื่นของมรรค ในวงเล็บของทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา จึงจะเรียกว่าเริ่มมีมรรค และเป็นพระอริยะในแบบโสดาปฏิมรรคบุคคลได้แล้วแท้ เห็นอะไรกันล่ะที่ว่าเห็นให้ถูกตรง ก็เห็นจิตเจตสิกของตนให้ได้แท้ๆชัดๆว่ามันเป็นรูปอย่างไร จะต้องรู้ชัดในจิตเจตสิกในวงเล็บนามธรรมหรืออรูปธรรม และเข้าใจแจ้งในจิตเจตสิกของตนเอง หรือที่เรียกตามภาษาพื้นๆก็คือจิตวิญญาณว่ามันมีอารมณ์ก็อย่างนั้นอย่างนั้น มันรับรสอยู่ก็อย่างนั้นอย่างนั้น มันกำหนดหมายจดจำไว้ก็อย่างนั้นอย่างนั้น มันคิดอยู่ไตร่ตรองอยู่ก็อย่างนั้นอย่างนั้น นั่นคือการรู้รูปธรรมของจิต หรือรู้เห็นกายของจิตนั่นเอง อันไม่มีรูปร่างอสรีระกันจริงๆ แท้จริงจิตเจตสิกก็คือนามธรรมจริงๆนั้น มันไม่มีรูป แต่มันก็เกิดมาเป็นรูป ในวงเล็บคือเป็นสิ่งที่ถูกรู้ได้ ให้รู้ให้เห็น มันไม่มีร่าง คือไม่มีสรีระ หรือไม่มีตัว และไม่มีแม้แต่ภาพ เหมือนรูปร่างในหนังในโทรทัศน์นั้นหรอก แต่มันก็เกิดอาการ เกิดกิริยา เกิดบทบาทให้รับเข้าใจอยู่ตลอดเวลาเสมอๆ เกิดแล้วก็ปรุงเป็นรสเป็นชาติเป็นอารมณ์ แล้วก็ดับ แล้วก็สั่งสม แล้วก็เกิด แล้วก็ปรุงเป็นรสเป็นชาติเป็นอารมณ์ แล้วก็ดับ แล้วก็สั่งสมอีกอยู่เช่นนั้น แล้วแล้วเล่าเล่า